เห็นแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับกำลังออกจากหูเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เขาจะโยงสิครับ นี่ดิ <laughs> เดี๋ยวกำลังออกมาเลยครับ นี่ดิ โอ้ ไข่ครับ ครับผลงานครับ ผลงานมื้อนี้ครับบ่ต่ำกว่า10โลครับ พี่น้องว่ามันจะแซ่บบ่ เมนูข้าวเด็กครับ หลังจากไปจับอึ่งไม้ใหม่
นะไข่ปุ่งท้องเลยครับ น้ำร้อน
ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงครับสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งอึ่งครับมื้อนี้ โดนแล้วครับฝนบ่ตกมื้อนี้ดีใจแห้งครับฝนตก ก็เลยสิมาจอบเบิ่งอึ่งครับ มาลุ้นมาให้กำลังใจนำกันเด้อครับมื้อนี้ ฟังเสียงครับ ไปครับไปลุ้นนำกันเลยครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวแรกครับ ว้าว ตัวแรกครับ อึ่งเผาครับ นี่แหละที่ต้องการครับ นี่แหละที่ต้องการมื้อนี้ครับอึ่งแรก ได้แล้วตัวแรกครับ มีอีกวะล่ะ หาอีกครับ ตัวที่สองก็ดีครับ ได้สองครับอยู่หมองนี้ ปูค่ายครับ สังเกตบ่ครับ นี่ลูกเต็มท้องเลยครับ ไป เฝ้าไปหาไข่เด้อ มึงนี่ครับลูกเต็มท้องเลยครับพี่น้องเห็นบ่ บ่จับเอาเพิ่นละครับ นี่ ไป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 รีไป
ปล่อยนะครับ อึ่งเผาครับพี่น้องครับ เรื่องผู้ครับ นี่ ตัวนี้มีการเลย
จำได้บ่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมจับสั่งนี่ครับผม วันนี้มาการเรียนกับไอ้ MADAMKOB ครับผมโอ้ยดีใจหลายฝนตกนะครับหลังจากแห้งแล้งมาโดนครับผม ป้าพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาลงเบิ่งอึ่งข้างล่างหมดแล้วครับป้า สีหวานหวานครับพี่น้องครับไปลุยเลยครับ
หายไปโดนเติบครับเพื่อนนี่
จับของผมสองแต้มแล้วครับผม
คือว่ามือนี่
โอ้ยในการครับฝนแห้งขนาดเลยครับอยู่บ้าน
ครับ มาจากมืออะไรนี่
มาสามมือที่ต่อกันแล้วครับฝนมาแห้งจากมือครับ
มาจอบครับมาจอบ
มาจอบเบิ่งครับมามือนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาจับอึ่งมือนี้ก็ มันๆครับจังได้ก็ คืออยู่ครับเสียงห้องเซี่ยวซาเลยครับพี่น้องครับไปสิพาลงไปเบิ่งทั้งลุมพุ่นทั้งเทิงกับห้องครับทั้งลุมกับห้องเจอทั้งลุมก่อน
หลายอยู่ครับ
ครับไหล ไปเลย
สองครับ ฟาดครับ ฟังเสียงเลยครับ หมดไปแล้ว ถ้าเอาครับจอบเอาครับ ประเด็นตัวหนึ่ง จอบครับจอบ หลายตัวครับน้องนี่ อันเดอันเด อันเด อีกหนึ่งตัวครับ กำลังสิลงห้องครับ พูนครับตัวหนึ่งนะฮะ เห็นบ่ครับอันเด ตัวนั้นกำลังสีห้องครับ ตัวนี้อยู่ข้างหักไหมครับ ต้องสังเกตดีๆครับ โอ้ กำลังสีลงมาห้องครับ มีอีกบ่ใส่ถุงได้เลยครับ สุดมาอีกเลยครับนี่ รอบสองอีกครับ <laughs> เปียกจนได้ครับ <laughs> เปียกเลย
นี่ครับพี่น้องครับ
ใส่มันวะ
มันอยู่ครับพี่น้องครับเป็นไง
ปาด
อึ้งอย่างครับผม มาได้ไปหาไม้อัน ไม้กระตองครับผมนี่ได้ไม้กระตองรับบักใหญ่บักยาวเลยครับนี่พี่น้องครับ นี่
ได้ไอมาไอได้มา
โอ้ไปเตรียมกันอยู่ครับไอ้
ปาดข้าวเดียวของได้นี่
มันๆครับพี่น้อง
เติมกันครับ
ครับผม จังลุยตัวครับ
เจ็ดตองก่อน
ครับผมจะตองก่อนครับนี่ตองได้ไม้ยาวขนาดเลยสาใจขนาดเลย
ฟังเสียงครับ อีกหนึ่งตัวครับ ได้หอดแมงดาครับ เห็นแมงดาน้ำครับ <laughs> สองครับ แมงดากับอึ่งครับ <laughs> สองอย่างเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับ ได้อีกแล้วครับ อีกแล้วครับตัวหนึงอยู่นี่ครับ
โอ้ยตัวบอกใหญ่โอ้พี่น้องครับ
ใครวะ
จับมาใหญ่กว่าหมูเลย
ใครวะ
โอ้ย
ทันวะดิ
เดี๋ยวใส่กระตองให้พี่น้องเบิ่งก่อน กระตองหัวกระยาวๆเลยพี่น้อง
มันเป็นใครวะแม่ใครวะ
เมียใครครับเอ็ดเปียดอยู่พุ่นน่ะ ใหญ่แห้ง
เมืองทองเมืองทอง
นี่ทอง
โอ้ลายๆครับแม่นแท้
เมียใครครับเอามาใส่ให้ ไปมาหาถุงครับพี่น้องเมื่อกี้ นี่ในกระตองก็มีครับ เดี๋ยวค่อยกัน
นั่นดิถุง บ่พอใส่ถุงปุ๋ยไปบ่
ไปใส่ถุงปุ๋ยสักวันนะครับนี่ในกระตองผมก็มีหนึ่งตัวตัวน้อยนี่อันนี้ตัวน้อยครับเทียบกับเมื่อกี้นี่ อ่ะใส่ไป ถุงผมพี่น้อง ถุงน้อยๆครับผม
เต็มแล้วบ่
ใกล้ที่เต็มแล้วถุงน้อยๆนึง เออาร์แล้วเราสิไปยัดใส่ถุงปุ๋ยครับไป เดี๋ยวผมส่องหาสักวันครับคือเห็น กระเจาะกระตองคันใจขนาดเลยครับ บักเงาเลยครับ เท่รอบแรกครับผม รอบสองรอบสอง นี่โอ้
ยังได้นั่นนั่งตัวนึง
ไหน
ในถุงยาง
โอ้
เบิ่งแมงดาไปเลย
แมงดาไว้มาแยกไหม แมงดาไว้ โอ้แมงดาครับพี่น้องครับ โอ้มันได้
ได้หอดแมงดา
โอ้
ผลงานเบิ่งผลงานด้วย
ผลงานครับผมเยอะครับพี่น้องครับ
หาอีกครับ ได้อีกแล้วครับ หนึ่งตัวครับ ใส่ถุงเลย
มาเบิ่งครับบางยายนี่ตักเด็กตัว โอ้ อุ้ยสองอยู่ครับพี่น้องครับพี่น้องเห็นผมตักเด็กจักตัวครับบางยายนี่ นี่สองตัวครับอันที่ว่าตัวใหญ่ๆนะครับ มันห่วงครับแล้วมันจะพองขึ้นครับแต่อันเอามามันก็อันเศร้าห่วงแล้วมันก็สิตัวน้อยๆซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง นี่มันสิบ่ใหญ่ซ้ำนั่นเด้ครับคันมันบ่ไข่ครับไข่นี่อ้วนตุ้ยเด้ครับผม ไปเบิ่งข้างเทิงอยู่ครับ
ตัวหนึ่งครับ ออกจากดินทรายนี่ใกล้ๆนี่ แน่นอน ตัวหนึงอยู่ข้างนี่ครับ เห็นไหมตัวหนึงอยู่ข้างนี่ใช่ละ ดี ทรายยังติดอยู่ครับก็ต้องออกใหม่ๆครับ ใส่โอ้แมงมุมมาใส่เลย นี่ละมันแต่อยู่นี่ละ เทิงขี้ดินจะหาง่ายครับ ไป หาอีกครับ หาอีกครับ <laughs> อยู่ให้กำลังใจกันเด้อครับ มักบ่ล่ะครับขั้นมากกับกดไลค์ให้แน่เด้อครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำครับ มักเรียกกดติดตามให้พร้อมครับ ครับผม บักใหญ่เลยครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยว
ไอ้
ไม่ยัง นะข้างกันกระเป๋านี่ไหม ไข่ครับสังเกตไข่ครับ เต็มนะครับ ใส่ถุงได้เลยครับ เอาจับ
ว้าว
บักใหญ่เลย
ให้ผมเบิ่งไง ปาด
ไข่ครับล้วนๆเลย
ครับ
ใส่อยุ่ใส่ก่อนสองตัว
ญี่ปุ่นแล้วครับน้องน้อยๆครับผมไปเดี๋ยวนำไป
นี่เงาไผ่ครับ โอ้ ไข่ครับ เพิ่งขึ้นมาตะห้วยไหมครับ ไข่เต็มท้องเลย ออด เป็นไงนึงครับ ปาดครับเห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่
ไปตัวเนาะครับ นี่นะไปเบิ่งเด้อพี่น้องครับ เอาเพียวแพร่ออกไปเบิ่งเนาะ โอ้ยหาตัวครับ
มึงยานี่
บางอย่างนี่บาดหาเนี่ยครับผม โอ้ยแต่สวรรค์แห้งครับพี่น้องครับโอ้ย โอ้ย
แต่ตัวงามๆ
คืออยากวะเนาะผู้อยู่ไกลบ้าน คืออยากปิ้งอึ่งต้มอึ่งบ่เนาะครับ
ขึ้นเมนูไปทานเลยเด้อครับ
ครับผม อย่างอึ่งนะครับโอ้ ไปแล้วโอ้เป็นยังครับเอาเนี่ยปล่อยเนี่ยครับ
เอา ทั้งเอาทั้งปล่อยบ่ใช่ป่ะ
ครับในเชิงอนุรักษ์ครับ เพราะว่าหากินในเชิงอนุรักษ์เนาะครับไอ้
แม่นครับ
ครับจังบ่เมิดจังสิมีให้ลูกหลานกินในมื้อหน้าแต่ว่าลูกหลานบ่มักกินอึ่งดอก
สองตัวครับ นี่ตัวนึง ห้องทั้งโคกครับ โอ้ กำลังออกจากดินได้ไหมอยู่ครับ ตัวนี้ก็ไข่ครับนี่ ไข่อีกแล้วครับลายๆ ใกล้ๆกันกับมีครับ นี่เด้ครับ นี่เด้นี่เด้ โอ้น้อยๆกับไข่ น้อยๆไข่เต็มท้องครับ ปาด มาจับอึ่งไข่ทั้งโคกครับ <laughs> เพราะแนะนำสิเป็นอึ่งผูเนาะอึ่งผูห้องแนะนำครับแต่ว่าอึ่งไข่สิห้องอยู่ทั้งโคกครับ มีอีกบ่ เอามา นำมาครับม้วนครับ ตอนนี้ตัดสินใจแล้วครับ ว่าสิหาอึ่งแห้งครับ จังหาง่าย ไข่พร้อมครับ แน่นอนเลยครับนี่ไข่แน่นอนนี่ไข่อีกแล้วครับโอ้เหี่ยวพร้อม ไป ตัดสินใจว่าสิหาอึ่งแห้งครับ แถวโคกน้ำมันนี่ครับ ให้กำลังใจกันอีกคือเก่าเด้อครับ โยมกันครับโยมกันจนจบคลิปเด้อครับ ไปหาอีกครับ เห็นแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับกำลังออกจากหูเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ โอ้เบิ่งเนี่ยครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งหวังคนอยู่ครับ เขาจะโยงสิครับ นี่ดิ <laughs> เดี๋ยวกำลังออกมาเลยครับ นี่ดิ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกคนเพิ่นกำลังออกมาครับ ไข่เด้ครับนี่ กำลังออกมาจากหูใหม่ๆเลยครับ ใส่ถุงได้เลยครับ ตาดีหาซอยกันเด้อครับ เห็นอีกบ่
โอ้ยมีแม่เปี้ยงครับแม่เปี้ยง
ฮะ
แม่เปี้ยงไอ้
ใส่
นี่ เดี๋ยว แม่เปี้ยงเนี่ย
โอ้เป็นเป้งเลย อึ้งกับโยใกล้ๆครับ
โอ้ยใหญ่ใจ พี่น้องโอ้
ฮะ สองคนเลยนี่
ตัวเดียวครับ
นั่นดิ
โอ้ยสองตัว ตัวนี้ไข่ครับนี่
ว่าไอ้ไปเห็นตัวนั้นไหม
100% โอ้ไอ้เห็นสองตัว ตัวนี้ว่าไข่ตัวผู้เลยครับ เก็บเทื่อละหน่อยครับบ่หลายครับ
เห็นบ่ครับเห็นอีกบ่ครับ
มันหมานครับพี่น้องมันหมานครับมันหมาน
มันครับคนนี้
<laughs>
นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ตะสอนวะครับ ใส่ถุง ผลงานครับ หาอีกครับ น้อยๆกับไข่ครับ <laughs> ตะสอนบ่ครับ น้อยๆกับไข่เต็มท้องเลยครับ อันนี้ ผลงานทั้งโคกเลยครับนี่หาแต่ทั้งโคกอย่างเดียวครับ นี่ หลายเลย หาอีกครับ เพิ่งออกมาจากดินครับ นี่ดิ ยังเป็นหูอยู่โอ้ ใส่ถุงได้เลยครับ ไป มาเบิ่งนี่ครับ โอ้ กำลังเลยครับสองตัวครับ เด้ อยู่ทั้ง โขกครับ ปิดไว้เนาะ ปิดไว้ครับ รีดีๆได้หรอ เดี๋ยวผมสิพาไปเอาอีกตัวนึงครับอยู่ข้างๆกันครับ นี่ครับ ใหญ่ๆ โอ้โห นี่เลย ใหญ่เลยครับ ไป หาอีกครับคุณ หาอีกหาอีก จับใส่ถุงปุ๋ย
ครับผม
มาจับไปให้
โอ้ยมาตรฐานเลย
<laughs> มาตรฐานมาดิ
มาตรฐานครับโอ้
มาตรฐานมาตรฐาน
นี่ตัวใครครับผม
ครับผลงานครับ ผลงานมื้อนี้ครับบ่ต่ำกว่า10โลครับ ฮอด10บ่นี่ดอกไอ้ว่าฮอดเด้
โอ้ มา
ไปสิพาเมื่อเด้ครับวันนี้ เมื่อเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับข้าวเด็กครับ ไป
เดี๋ยวเมนูยังเหรอครับไอ้
ทาเบิ้งทาเบิ้งทาเบิ้งเซฟ
โอ้ต้อง
ทาเบิ้ง
รอลุ้นนะฮะ
รอรุ่นครับ เซฟจอบสร้างสิเฮ็ดเมนูสู่เบิ้งครับไป แซ่บแน่นอนครับเมื่อยปานนี้
นะครับลงคู่เลยครับวันนี้
<laughs> ไป พอกันเพื่อนครับ
ครับผม
พร้อมแล้วครับ กับเมนูต้มอึ่งเฮา ให้จอบสร้างเป็นพ่อครัวครับมื้อนี้
ครับผมมาครับซิมฝีมือจับสร้างอีกแจ็คเทือเลยครับ ไม่มั่นใจครับ
ไปไสมาล่ะพี่น้องเพิ่นถามหาหลายแท้
โอ้ยครับ ผมก็คือทอดมากๆเลยครับผม จอบสร้างไปเรียนมาครับเรียนหนึ่งจบครับจบมือ วันที่นี่ครับที่19เมื่อกี้ครับที่ผ่านมาครับ
สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่นี่
ครับถ้าติดตามนะครับกดติดตามรอชมไว้ครับคลิปต่อไปถ้าลุ้นเลยครับ มีแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้องครับผม
ครับ
นะแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาเครื่องเคียงลงหม้อก่อนนะครับ
ได้หยังแหน่เมนูมื้อนี้
โอ้ย ได้หลายเมนูครับ นี่ครับพี่น้องครับ ย่างอึ่งครับ สดๆครับไปการหน้าไว้ โอ้พี่เดอึ่งแม่ใครครับพี่น้องครับ แล้วก็มีแมงดาครับ จะตำสีจำเจียวแมงดาครับมันพริกครับเผาไปเรียบร้อยแล้ว
เมนูแรกย่าง
ย่างครับ
เมนูที่สองต้มครับ
ต้มครับ มาพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับมา โอ้ นี่การขนาดครับพี่น้อง ขามใส่ลงไป พริกเพิ่มรส จัดจานครับผม
ปลานี่ตัวไข่
โอ้สุดยอดเลยครับไป นี่เพิ่มความเผ็ดนิดนึง
ใส่หยังพริกดิบบ่
ครับผม เพิ่มความเผ็ด ต้มเลยนิดหน่อยครับ
พริกเปื่อยเลย
ครับรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะใส่ผักแพรวนะครับ ผักแพรว นี่
หม้อเริ่มฟดแล้วครับ พี่น้องว่ามันจะแซ่บบ่ เมนูข้าวดึกครับ หลังจากไปจับอึ่งมาใหม่ หาจะข้าวครับให้อึ่งเปื่อยซะก่อน
ผักแพรวครับผมผักแพรวนี่คือ สั่วครับขาดไม่ได้ครับ นี่สูตรจอบสั่งคือตามด้วยข้าวคั่วนะครับเพิ่มความหอมนิดนึงครับผมบ่มากนะครับ นี่โอ้
ตามใจพ่อครัวครับ
หอมครับพี่น้องครับ ตากล้องมาได้นี่
<laughs> ตอนนี้ ยังก็ได้ครับตอนนี้
พี่น้องทั้งอยู่ทางไก่เป็นไงเนาะ เป็นยังไงครับพี่น้องครับมีโอ้มีตัวไข่ด้วยนะ
มันจะได้กินแหละครับ
ไปตักใส่ถ้วยเลยบัดนี้
มันจะได้กินครับต้มอึ่งปีนี้ครับ ต้มอึ่งแรกของปีครับ
นี่พี่น้องครับโอ้ ต้มอึ่งร้อนๆครับรอบดึกครับนี่หลังจากที่ไปการมาสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับ
ตาแซ่บบ่ครับ
สองเมนูครับผมตามด้วยนะครับ
อึ่งครับ
ย่างอึ่ง
อึ่งย่าง
โอ้ย่างมันจะแซ่บครับพี่น้องครับโอ้ตัว นี่นะ มีตัวแม่ไข่พี่น้องไหม เดี๋ยวขออยากจัดเลี้ยงสิจานนี้
เลือกเอาแต่ไข่ๆมาปิ้งเลยครับ
แม่นครับพี่น้องครับ โอ้ยมึงไง มึงมันพี่น้องมัน โอ้มันเงียบๆเลยครับ นี่ โอ้
ตัวนี้ไข่
ไข่ครับพี่น้องครับ
ลาย
จอยเบิ้งมานี่ ลุงจอยเบิ้งเด้อ โอ้โห หวานครับหวานครับกินร้อนๆครับ ฮ้อนๆครับพี่น้องครับ ไปมื้อนี้ อึ่งแม่ไข่ครับพี่น้อง ตามด้วย หัวเชียงไคนิดหนึ่งเพื่อความหอมครับ หรือว่าตะไคร้ครับไอ้ ตัวนี้ตัวน้อยเข้ากันไปครับ โอ้จัดสดๆสด
เต็มถ้วยเลยวะ
สดๆถ้วยเลยเต็มถ้วยเลยครับเต็มที่ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ตัวไข่ นะไข่ปุ่งท้องนี่ครับ น้ำร้อนๆ
พร้อมแล้วครับ
พี่น้องครับ ทิปเขา
สองเมนูครับ
ไข่ทิปเขาไว้กินน้ำกันนะครับเด้อ
อันนี้แจ่วแมงดาครับได้แมงดาตัวหนึ่งละ ย่างอึ่ง แล้วก็ต้มอึ่งครับ อึ่งไข่ครับอึ่งไข่ มาครับ อึ่งไข่
โอ้ โอ้ ร้อนๆเลยครับผม มีเจียวแมงดาผมสุดยอดเลยครับ
อันนี้เขาห่อไปน้ำมัน ว่าจะไปจ้ำแจ่วครับ เอากลับมากินบ้านแล้วครับห่อเขาไปน้ำ
เป็นไงต้มผม เป็นแต่พานปะ
แซ่บแซ่บ
แต่เปิดร้านปะครับ
เปิด
มาเด้อครับพี่น้องเด้อครับ โอ้ ไข่แม่
รอบดึก
รอบเด้อครับกินเขารอบเด้อครับ
กับเขารอบดึก
ไข่เต็มท้องนะครับเนี่ย ตับไตใส่พุงบ่ค่อยมีอยู่ไหนมีแต่ไข่
แซ่บอยู่ต้ม
มาเด้อพี่น้องเด้อครับ เสียดายคนอยู่ไกลเลยครับ ได้อึ่งแห้งครับพี่น้องครับ
มันอึ่งแห้งเนาะ
ครับอึ่งแห้งนี่ไข่สุดโตครับ ไข่ทุกโตเลย
ตัวหน่อยยังกับใคร
ขากรอบๆครับ ไข่ เดี๋ยวผมเจียมอยากให้ไงครับ
ก็ขออนุญาตเนาะวันนี้เนาะ กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ ไปจับอึ่งนำกันครับไปกันอึ่งนำกัน กลับมาอีกเด้อครับ พร้อมพาจับสั่งกลับมานำครับ <laughs> เสียบคลิปอีกคนบ่นี่เฮ็ดเยอะบ่
ครับครับอ้าย
ครับ
ครับ
ใครเอง อัพเด้อบ่นี่ยายเพิ่นถามหาอีกเด้อ
หลายปัจจัยครับพี่น้องครับ หลักๆก็เรื่องเรียนครับผม
ค่าเรียน
ค่าเรียนครับแต่ว่าก็จบแล้วครับ
จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อหน้าฟ้ามายังพอกันครับ
ขออนุญาตกินนี้ก่อนครับ